สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกับซีอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ Suzuki Maharaj Chanthaburi นะครับ ซึ่งวันนี้ซีมีน้อง จี แอล Sport Racing ตัวใหม่นะครับซีเนี่ยตั้งชื่อให้น้องไว้แล้วนะครับ ว่าน้องปากแดง เดี๋ยวซีจะพาไปดูนะครับว่าน้องปากแดงหน้าตาเป็นยังไงเฮ้ย ไม่ใช่ปากแดงนี้ แดง
แดงนี้เหรอ
ไม่ใช่แดงไหนไม่ใช่
แดงไหน <laughs> อ๋อเป็น
ไม่ใช่แดงนี้คนละแดง อันนี้ไม่แดง นี่มาเดี่ยวไม่ใช่ปากแดงของมาเดี่ยวเป็นนี่เลย
เอาไม่ของหนูเหรอ
น้องปากแดงของพี่พี่เนี่ยเปลี่ยนชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อสิเอาเป็นว่าชื่อเล่นเป็นน้องปากแดงเพราะว่าตัวนี้พี่
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทาปากให้น้อง
เปลี่ยนเบ้าหน้าใหม่
ใช่แล้ว
ปากแดงด้วย
คือ ใช่แล้ว
<laughs>
คือพี่เนี่ยเอาตัว จี แอลมานะครับแต่งเป็นตัวสปอร์ตเรียกได้ว่าเป็น
ฮะ
limited อีกคันหนึ่งเลย
ก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเยอะมากนะพี่ซีทั้งไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกของเราก็
ใช่ครับ อ่ะในในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยตัว
อ่า
จี แอล จะไม่มีไฟตัดหมอก
อ่าใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกระจังหน้า Sport Japan แล้วเนี่ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
จะ ถ้าไม่มีไฟตัดหมอกเนี่ยน้องจะตาโบ
อ๋อ หนูได้ข่าวว่า ไฟตัดหมอกอันนี้ของเราที่เราแถมให้ลูกค้าติดให้ลูกค้าก็เป็น แอล อี ดี ใช่ไหมพี่ซี
ถูกต้องเป็นกลมๆเลย แอล อีดีด้วยนะครับ
อ่าเป็นแอล อี ดีด้วย
แล้วก็เราก็ยังทำตัวไฟ แอล อี ดี ที่ในโคมให้ด้วยนะครับ
อ๋อเป็นโคมไฟใหม่ด้วยเพราะเพราะตัวเดิมของ
ใช่แล้ว
จี แอล ปกติเนาะก็จะเป็นโคมไฟแบบฮาโลเจน
ก็จะเป็น ใช่แล้วครับเป็นฮาโลเจนธรรมดานะครับ
ใช่เป็นโคม อ่าโคมไฟปกติ
อ่าลูกค้าอยากรู้แล้วใช่ไหมที่เนี้ยเราเกริ่นไปแล้วว่าด้านหน้าเปลี่ยนเท่านี้อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า ส่วนอื่นจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างเดี๋ยวตามพี่มาดูนะครับ
อ่าฮะ
อ่ามาที่ด้านข้างเลยนะครับตัวนี้ที่เปลี่ยนเป็น
อ่าฮะ
แม็กขอบสิบเจ็ด
อ๋อ
อ่าซึ่งตัวนี้จะเป็น two-tone เลยมาเดียว
อ่าฮะ
เนาะอ่า
ใหญ่อยู่นะพี่ซี
ใช่แล้ว
แล้วปกติเดิมๆตัว จี แอล ก็จะเป็นขอบสิบห้าเนาะ
อ่าตัวเดิมๆเนี่ยจะไม่ใช่ล้อแม็กด้วยจะเป็นล้อกระทะฝาครอบอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับเปลี่ยนขั้นอีกขั้นหนึ่งเลยเป็นแม็ก
อ่า อืม อ่าฮะ ข้ามข้าม step เลยนะ <laughs> อือฮึ
ใช่แล้วเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดไปเลย นะครับ
ดูเท่ดีเนาะพี่ซี
ถูกต้องเรียกได้ว่า น้องเลสซิ่งปากแดงคันนี้เนี่ยไม่เคยทำลายนี้แบบนี้มาก่อนอ่า
แล้วที่สำคัญอ่ะพี่ซีหนูเห็นลายนะอันนี้คือเราทำสีปะ
อ่ะ อันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์
อ๋อ
Kevlar แดงนะครับปกติ
อ่ะฮะ อ๋อเป็นลาย Kevlar เลยเนาะ
อ่าลูกปกติลูกค้าจะแบบว่าเห็นเป็น Kevlar สี
สีดำอ่าสีเทาสีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ดำธรรมดา อ่า อันนี้พี่ทำเป็นสติกเกอร์หลังคานะครับแล้วก็หูกระจกเป็นลาย
อ่ะฮะ
Kevlar นะแล้วก็พิเศษที่สติกเกอร์ด้านข้างด้วยนะครับก็จะเป็นลาย
อ่ะฮะ
limited ของเราเลย
อ๋อเป็นสปอร์ตเป็น
นะครับเป็นสปอร์ต Swift เลย
อ่า
นะครับ อ่ารวมมาถึงด้านหลัง
สวยดี
ทีนี้ตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งสปอร์ตเหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือเปลี่ยนไปเลย
อ่าฮะ
ซึ่งก็จะมีไฟท้ายสปอร์ตอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ
อ่าฮะอ๋อเวลาเราเหยียบเบรกมันก็จะอ่าขึ้นเลยใช่ไหมพี่ซี
ตรงนี้ ถูกต้องครับ
เอ๊ะไปลองทำให้ดูไหม
อ่ะได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวทำให้ลูกค้าดู ยังไม่พอตรงสปอยเลอร์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับสปอยเลอร์ตัวนี้สวยมากๆเลย
อ่าฮะ
นี่ไฟท้ายขึ้นมาแดงเลยนะครับ
เออดูเท่ไปเลยเนาะ
สุดยอดเลย เรียกได้ว่าไม่เคยแต่งจริงๆนะครับ ลูกค้าถ้าเกิดออกคันนี้ไปไม่ซ้ำแบบใครแน่ๆนะครับ
อือฮึ
มีคันเดียวด้วยตอนนี้อ่ะต่อไปจะเป็นครีบฉลามเสาอากาศแบบครีบฉลามตัวนี้นะครับ
อืม
แถมไปให้ด้วย
อ๋ออันนี้เราก็เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ ปกติเดิมๆแล้วจะเป็นเสาอากาศแบบเป็นก้านธรรมดาเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เราเปลี่ยนเลยให้น้องดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยครีบฉลาม
แต่หนูว่าสีเนี่ยมันตัดกับตัวรถนะที่หมายสติกเกอร์อะ
ใช่ครับ
อ่าเป็นเทาแดงอ่า
อ่า เทาแดงให้ลูกค้าดูด้วยว่าสปอร์ตเข้าธีมไปเลย
ใช่ ใช่
นะครับ
เออดูดีดูดีเนาะ
เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวพี่พาไปดูด้านในบ้าง
ด้านในก็แต่งสุดนะ
ด้านในที่แต่งสุดเหมือนกัน เริ่มจากเบาะหนังที่ลูกค้าเห็น
อือฮึ
นะครับ ตัวนี้เบาะหนังเป็น
ก็จะ
วี ไอ พี Two Tone
อ่าฮะ
อ่า
จะเป็นลายเป็นตัว Y ด้วยนะพี่ซีไว้
ใช่ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยได้รับผลตอบรับดีจากน้องสปอร์ตคันขาวไปนะครับ
อ่า
ซึ่งตัวนั้นเนี่ยลูกค้าชอบมากเนาะเป็นขาวตัดดำ
อ่าฮะ
ทีนี้พี่ก็เลยเปลี่ยนให้เป็นดำแดงให้ดูดุมากขึ้นนะครับ
อ่า ดูเท่ดีเลย
ใช่แล้วยังไม่พอหน้าจอ
อ่า
อ่าเป็นไง
มันเป็นหน้าจอหูพี่ซีโคตรใหญ่อ่ะ
ใช่
โคตรใหญ่อ่ะ
ปกติเดิมๆแล้วจะเป็นเครื่องเล่นวิทยุธรรมดา
อ่า
นะครับ พี่เปลี่ยนให้เลยจอ Android สิบ นิ้ว
โอ้โหดูให้ตาแตกเลยอย่างเงี้ย
เล่นไปเลย เล่นไปเลยลูก
สไลด์ได้เลยนะ
เล่นไปเลยลูก YouTube Netflix สบายนะครับ
อ๋อมีเด็ก เป็นแมปอะไรได้หมดเลยเนาะ
อ่า แล้วก็คิ้วภายในตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ
เป็นของศูนย์ด้วย อ่า
อ่าฮะอ๋อยังเป็นลาย Kevlar ที่แบบว่า
Kevlar ด้วย
เออเออเท่ดีว่ะพี่ซี
เป็นไงตัวนี้สี่ชิ้นเลยนะ ก็จะมีตรง
อ่าฮะ คอนโซลด้านหน้า
คอนโซลด้านหน้าอ่า
อ่า
ตรงแผงเกียร์
คอนโซลเกียร์
แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ
อ๋อด้านข้างอีกตรง
อืม
นะเออตัวนี้เท่ว่ะพี่ซี
เป็นยังไง อยากได้แล้วใช่ไหม
อยากได้มันแต่งเยอะขนาดเนี้ยแล้วหนูต้องเสียตังค์เยอะปะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่บอกข้างหน้าด้านหน้า เดี๋ยวให้ลูกค้าดูไฟด้านหน้าด้วย เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดไฟให้ลูกค้าดู
โอเค โอเค
คันนี้นะครับ ก็คือราคาตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน
อ่าก็คือเป็นตัวรถ standard ปกติ
ถูกต้องแต่งไปทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่
ของเราเนาะ
หกแสนห้าหมื่นหกพัน
อ่าก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ แต่ว่าพิเศษสุดๆสำหรับคันนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลย เจ็ จ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
อ๋อได้เยอะกว่าคนอ่าได้เยอะกว่าคนอื่นด้วยกว่าตัวอื่นด้วย
อ่ะ ใช่แต่ว่าลูกค้าจ่ายเพิ่มเพียงนิดหน่อย
อะฮะ อ่าจ่ายเพิ่มนิดหน่อย
อ่ะให้ทายพี่ให้ทายว่านิดหน่อยของพี่เนี่ยเท่าไหร่
อ่าสามหมื่น
ไม่ถึงเออ
ไม่ถึงเหรอ อาอะยังเท่าไร
สองหมื่นห้า
อ๋อเราจ่ายแค่สองหมื่นห้าเราก็ได้แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ จ่ายจ่ายเพิ่ม สองหมื่นห้าพัน ก็คือจากราจากราคา
จากเงินดาวน์ใช่เปล่า
จากราคาปกติเนี่ย
อ๋อจาก
ห้า ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ
อะฮะ
บวกเพิ่มไป สองหมื่นห้าพันราคาจะอยู่ที่
อะฮะ
ห้าแสนแปดหมื่นสองพันบาท
แปดหมื่นสองพัน
อ่า
อา
แต่งเต็มเข้าไฟแนนซ์ได้
อ๋อแต่งเต็มเข้าไฟแนนซ์ได้ด้วย
อ่า นะครับ
ก็เลข ผ่อนก็ถูกด้วย
อ่ะ ใช่แล้ว
อา เนื่องจากด้วยตัวนี้จะเป็นตัว Swift ตัวรองท็อปอ่าหรือว่าตัวจี
ใช่ครับ
แอล ของเรานั่นเองเนาะ
ถูกต้อง สำหรับลูกค้าท่านใดที่ประวัติดี ผ่อนบ้าน ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์บัตรเครดิต
บัตรเครดิต
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
อ่า
สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้
ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้ว
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าๆไหมพี่เซ
อ่าใช่ตีไป
อา
สามหมื่นอ่า
อาตีไปสามหมื่นก็ได้อะฮะ
แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่มีสิทธิพิเศษ
เช่น
อย่างเช่น ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ
ครับ ครับ
พนักงานบริษัทจำกัดมหาชน
อะฮะ
นะครับ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
อะฮะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะเทิร์นรถ
อะฮะ
หรือว่าลูกค้าที่เป็นครอบครัวซูซูกิอยู่แล้ว
อะฮะก็จะได้สิทธิ์อะฮะ
บอกได้เลยว่า ได้สิทธิ์รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่นบาทไปเลยนะครับ
หนึ่งหมื่นบาท แต่ก็อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่แล้ว
อา <chuckles>
อ่าสิทธิ์ที่แจ้งไปอันนี้คือใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ
ครับ
ก็สามารถนำมาช่วยลดเงินดาวน์ได้ หนึ่งหมื่นบาทเลย
อือฮึ อือฮึ
อืม
ถูกใจนะ
ใช่แล้ว
เพราะน้องแต่งแบบเยอะมากสวยด้วยแล้วที่สำคัญเพิ่มเงินแค่เนี้ย
ครับ แค่นี้
แค่เนี้ย
อ่า
<chuckles>
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ
ครับ
ก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจของเราได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีช่องทางอื่นด้วยทาง
หรือ อา
TikTok
นั่นเองครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นเพจลาด Suzuki Maharaj Chanthaburi
Maharaj Chanthaburi ครับ
นะครับ
หรือ
ลูกค้าสะดวกทางไหนก็ได้เลย
อืม ได้ครับ
ใช่ครับ
หรือถ้าเกิดลูกค้า
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆก็มา
walk in เข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ เข้ามาเยี่ยมชมพวกเราได้นะ <chuckles>
ใช่แล้วจะมาดูตัวรถจริงเลยก็ได้นะครับว่าแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอืม
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
เรา
ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมเข้าไปกดให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคร
กดแชร์กด Subscribe ครั
บัสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนคร
บ ครับสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครั บ